ทุกที่คือรันเวย์ เลดี้ปรางสร้าง Soft Power ไทยสู่สายตาคนทั่วโลก จะกี่แฟชั่นกี่ชุดก็เอาอยู่ไม่จมไม่หายจริงๆ สำหรับนางเอกสาวสวย ปราง กัญญ์รัณ ก่อนหน้านี้บินลั่นฟ้าไปทำงานไกลถึงประเทศญี่ปุ่น งานนี้บอกเลยว่าเต็มสิบไม่หัก ไปโตเกียวยังไงให้เหมือนไปเดินแบบ พกความแซ่บ ใส่ผ้าไทยไปอวดความเป็นไทยที่ใจกลางบูชิย่าเลยจ้า ซึ่งเป็นแคมเปญของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย หรือ เอส เอ ซี ไอ ที ที่ชวนเลดี้ปรางมาร่วมผลักดัน Soft Power ส่งแฟชั่นผ้าไทยออกสู่สายตาชาวต่างชาติ แต่ละชุดดีไซน์และดีเทลที่แตกต่างกันออกไป แต่ดูงดงามสะดุดตา ชวนมองไม่น้อย จะมีชุดไหนจึ้งจิตจึ้งใจบ้างไปส่องให้เต็ม